ปลูกผักในอวกาศ นาซาเตรียมใช้เรือนกระจกแบบพิเศษ นาซาหวังว่านักบินอวกาศจะสามารถปลูกผักเองได้ระหว่างการปฏิบัติภารกิจในอนาคตที่ดวงจันทร์หรือดาวอังคาร ด้วยการใช้เรือนกระจกที่ทางองค์การร่วมมือกับมหาวิทยาลัย ARIZONA คิดค้นขึ้น ต้นแบบเรือนกระจกบนดวงจันทร์จะเป็นรูปทรงกระบอก ยาวประมาณ 18 ฟุต และมีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 8 ฟุต และจะใช้ระบบไฮโดรโปนิกส์ ซึ่งน้ำจะถูกเติมสารอาหารเพื่อเลี้ยงพืชอย่างต่อเนื่อง คาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจของนักบินจะถูกดูดซึมโดยพืช ในขณะที่พืชก็จะผลิตออกซิเจนสำหรับนักบินอวกาศผ่านการสังเคราะห์แสง Veggie Plant Growth System ของ NASA เป็นการทดลองปลูกอาหารสดครั้งแรกในสถานีอวกาศนานาชาติ ทางหน่วยงานหวังว่าจะสามารถทำให้แนวคิดเนี้ยเป็นแนวทางที่ยั่งยืนมากขึ้น เพื่อใช้ในการสำรวจระยะยาวบนดวงจันทร์ ดาวอังคาร หรือดาวดวงอื่น ๆ ในอนาคต